เรื่องขี้เล่าเล่นหม้อนานมาแล้วมีเศรษฐีผู้ใจบุญท่านหนึ่งแกชอบทำบุญเป็นชีวิตจิตใจขอให้ได้ทำบุญแกจะทำทุกอย่างคนอีสานพูดว่าแห่งไห้หลายก็แหงรวยแห่งไห้แห่งได้หลายคือได้เยอะเพราะคนตอบแทนกับการให้ของเรารวมคือ รวยน้ำใจไปไหนคนรักคนอาลีกับไม่ตีจิตของเรายิงให้ก็ยิ่งได้มากเศรษฐีผู้ใจบุญมีลูกชายคนเดียวไม่เอาทานลูกเมียก็ไม่มีลูกชายเศรษฐีเอาอย่างเดียวคือกินเหล้ากินแล้วก็กินอีกกินจนติดเพื่อนฝูงก็มากเพราะรวย มีเงินเลี้ยงคนอื่นเพื่อต้องการความเป็นเพื่อนแค่นั้นเองเพื่อนทั้งหลายก็หลอกกินฟรีๆไปวันๆไม่ได้มีความจริงใจต่อเขาเพียงแต่น้อยหลายปีต่อมาเศรษฐีใจบุญตายลงลูกชายเศรษฐีเป็นผู้รับมรดกแต่เพียงผู้เดียวเขาไม่สนใจการบริหารไม่รู้จักรักษาทรัพย์ที่พ่อแม่หาไว้ให้ ดื่มกินจนเมาไม่ไม่นานฐานะความเป็นอยู่ของเขาก็จนลงไม่มีที่อยู่อาศัยขอทานเขากินไปวันวันความทุกข์ยากยิ่งแสนสาหัสเริ่มเข้ามาเขาไปหาเพื่อนคนไหนก็ไม่มีใครช่วยเหลือความทุกข์น้าเวทนามีมากยิ่งขึ้นด้วยเดชะบุญกุศล ของเศรษฐีผู้ใจบุญที่ตายไปแล้วจึงได้ไปเกิดเป็นเทวดาด้วยความที่ห่วงลูกจึงใช้ตาทิพยมองลงมายัางพื้นโลกเห็นลูกชายของตนได้รับความทุกข์หน้าเวทนายิ่งหัวอกของความเป็นพ่อที่สลดหดหูด้วยความห่วงใยลูกเทวดาผู้เป็นใหญ่นั้น จึงได้ลงมาหาลูกของตนเองสอนให้ลูกรู้จักทำรรม,มาหากินรู้จักประหยัดเมื่อมีเงินลูกชายเมื่อได้ฟังก็ลับปากจะกลับตัวเป็นคนดีจะเลิกเล่าให้เด็ดขาดเขาบอกกับเทวดาผู้เป็นใหญ่ซึ่งเป็นพ่อของเขาเขาจะเริ่มต้นอย่างไรเขาไม่มีทุนรอนอะไร เทวดาผู้เป็นพ่อจึงส่งหม้อใบหนึ่งให้กับเขาแล้วบอกว่าเจ้าจงรักษาหม้อใบนี้ให้ดีหากเจ้าต้องการเงินทองเจ้าก็เอามือล้วงเข้าไปหยิบมาใช้ได้ดังใจคิดแต่มีข้อแม้ว่าอย่าทำแต่ลูกชายเศรษฐีก็รับคำพ่อ เช้าวันลุงขึ้นลูกชายเศรษฐีขี้เล่าก็เอามือล้วงลงไปยังไหที่พ่อบอกแล้วมีความคิดในใจว่าเอ๊มันจะมีเงินจริงๆไหมนาด้วยความอัศจรรย์ยิ่งมือของเขาสัมผัสกับเงินทองมากมายเขาอดเล่าได้เพียงหนึ่งวัน เขาก็ลืมคำที่พ่อสอนสิ้นเขากลับมาดื่มกินอย่างหนักวันหนึ่งเขากินเหล้าแล้วก็เดินทางไปหาเพื่อนระหว่างทางเขานึกสนุกขึ้นมาจึงได้โยนหม้อขึ้นสูงแล้วก็วิ่งไปรับปากก็พูดว่าโอ้โอโลวงพอรับหม้อได้แล้วเขาก็โยนขึ้นอีก แล้วก็ไปรับแล้วปากก็พูดว่าโอ,โอ้ล่วงเขาทําอย่างนี้ไปเรื่อยๆในระหว่างที่เดินทางแล้วก็วิ่งไปรับปากก็พูดว่าโอ,โ,อโอ้ล่วงคราวนี้หม้อนในมือของเขาเกิดล่วงจริงๆหม้อใบนั้นจึงแตกขี้เล่าตกใจมาก เขาคิดถึงคําพ่อที่บอกไว้เขารู้สึกเสียใจกับการกระทำของตนเองเป็นอย่างมากเขาไม่มีโอกาสอีกแล้วในชีวิตนี้เขาไม่ได้ล้วงเงินทองในหม้อที่เก็บไว้เพื่อไว้ใช้จ่ายในวันข้างหน้าเขาไม่ได้เก็บเงินไว้เพื่อเป็นค่าร,รักษาพยาบาลของตนเองเขาไม่มีเงินสำรองอะไรทั้งสิน้น ทุกอย่างได้ทลายหายไปต่อหน้าต่อตาของเขาด้วยเหตุนี้จึงทำให้ลูกชายได้คิดสัน้นและจบชีวิตของตนเองลงเพราะเพียงคิดว่าไม่เหลืออะไรทันสิ้นแล้ว